6 บทเรียนการเงินจากบอร์ดเกมดังที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ข้อที่ 1 ซื้อประกันตอนยังหนุ่มสาว ยิ่งอายุน้อย ค่าเบี้ยยิ่งถูก อย่ารอจนแก่แล้วมาเสียใจ ข้อที่ 2 เงินเดือนอย่างเดียวไม่พอ ต้องหารายได้แบบ passive income จากหุ้น ธุรกิจ หรือสินทรัพย์ที่สร้างเงินขณะเราหลับ ข้อที่ 3 เวลามีค่ากว่าเงิน ยิ่งอายุมาก ลายิ่งน้อย จัดสรรเวลาให้คุ้มค่าที่สุด ข้อที่ 4 ระวังกับดักหนี้บัตรเครดิต ยิ่งกู้มาก ดอกเบี้ยยิ่งทบต้น จาก 1,000 กลายเป็น 10,000 ได้ง่าย ๆ ข้อที่ 5 ความรวยอย่างเดียวไม่ใช่ความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จจริง คือคนที่มีทั้งเงินและความสุขไปพร้อมกัน ข้อที่ 6 ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ไม่ว่าจะซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือเที่ยวรอบโลก วางแผนการเงินให้ตรงเป้า ติดตามบทเรียนการเงินใหม่ได้ในทุกวันนะครับ